พี่น้องว่าเห็ดเอียงเนี่ย เอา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  ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องนะครับนะหลังจากที่ฝนตก แล้วก็เกิดความชื้นนะฮะเกิดความชื้นเสร็จ อุณหภูมิที่มันอบอ้าวพี่น้อง แกงเห็ด พี่น้องเมื่อกับผมพี่น้องว่าเห็ดอย่างอ๋อ พี่น้องว่าเห็ดอย่างอ๋อ พี่น้องว่าเห็ดอย่างเนี่ย เอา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 โอ้ เหียดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ยมันโดด เห็ดผมโดดโอ้ยแต่เสียดายเลยเนาะ <laughs> เห็ดโดดออกจากถาด นะ มามามาคือเก่าครับผม เจล ปลาแดก โอ้ยเนาะมันโดดออกเมื่อกี้ ไม่ต้องอย่างมากมายดอก อืม จำเป๊ะๆครับผม แกงเห็ดระโงกนะฮะใส่ ใบสมโมงสุดยอด ความแซ่บนี่บ่ต้องว่าอย่างมากมายดอก อืม เนี่ยใบสมโมงครับผม ภาษาไทยกับใบชะมวง มันสิใส่แบบแซ่บหอมส้ม อืม สะใจแห้งอีดี อืม เห็ดระโงกสดๆนะครับ อืม ดอกงามๆนะ เออโถ แกงเห็ดเทื่อแรกนะฮะของปีหกห้า สะใจแห้ง อันนี้ดอกมันจากบานจากหน่อยเด้อ โอ้ ป้าด ลักษณะของเห็ดเพิ่งเอ้ยลักษณะ ลักษณะของเห็ดระโงกนะพี่น้องกะ เวลาเขาแกงเนี่ยนะฮะให้ใส่น้ำแบบคุกคิกคุกคิกยังไงนะเพราะว่ามันสิเป็นยางนะฮะเห็ดอันนี้มันสิไม่มีลักษณะเป็นยางเลยพี่น้อง ของแท้มันต้องมียางครับผม ได้พอดีถาดหน่อยนึงครับผม อืม เธอแรกมันด่าแซบนะครับเพราะว่าจะกินเอียงนะ อันที่มันได้กินต้นปีเนี่ยมันจะแซบเสมอเลยพี่น้อง อ่าตัว ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าต้องเอียงมากมายพี่น้อง เห็ดละโงกนะครับเป็นละโงกขาว เห็ดละโงกเหลืองยังไม่ออกนะครับ แกงง่ายๆแกงบ้านๆ ใส่ปลาแดกใส่ ใบชะมวงนะครับหรือ อัน ใบสมโมงบ้านผมนะครับอย่าไปใส่สมอย่างอื่นถ้าใส่สมอย่างอื่นถามว่าใส่ได้บ่ใส่ได้นะครับแต่ว่าบางคนเอาไปต้มใส่มะขามเปียกอย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องนะครับมันบ่แซ่บนะครับอย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดนะครับหาสมอย่างกันแล้วแต่นะครับที่บ่แม่นมะขามเปียกไหมเพราะว่าแกงเห็ดละโงกนะครับมันต้องเฮ็ดสมพี่น้อง นะแต่ว่านี่ขาดอย่างนึงนะครับขาดผักอีตู้ผมหาบ่ได้ครับผมนะผมหาบ่ได้ที่แรกผมไปเมืองนานผักยายนะครับผมนึกว่ามันสิปงนะ ยายตัดทิมแล้วนะครับเราปลูกกันไหมนะเพราะว่ามันแก่มันอย่างเดียวนะครับแต่ว่าต้องอย่างมากมายนะอ้าว เพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนให้กับพี่จ้านะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังไหนพี่จ้าก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องนะครับสุขุทุกคนคือเขานะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟนเพจ YouTube TikTok นะครับที่ติดตามกันนะครับที่สนับสนุนกันนะครับที่ชี้แนะชี้ชี้นำนะครับตำหนิติเตือนได้นะครับพี่จ้าพร้อมที่จะ นำไปปรับปรุงนะครับให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับขาดตัวบกพร่องประการใดพี่จ้าก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
Dalila, mi alma te llama, quiere en mi cama. Quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, júrame tu amor.